นักเรียนคะ วันนี้ครูจะพาไปเรียนรู้วิธีการทำหมอนอิงที่นำเอาดอกไม้ใบไม้มาทุบกับผ้า
ว้าวครู ผมจะได้ทำเองเหรอครับ น่าสนุกจังเลย
ระวังอย่าดึงรากต้นไม้เด็ดขาดนะจ๊ะ เด็ดแต่ดอกและใบที่ร่วงหล่นนะจ๊ะ
ครับครู ผมจะเลือกดอกไม้สวยๆนำมาทุบบนผ้าแล้วครับ
ใช้ค้อนทุบเบาๆนะลูก สีจะค่อยๆละลายออกจากดอกไม้ ใบไม้ อย่าทุบแรงเกินไป
ครับครู ผมจะทุบเบาๆ และสังเกตดูสีที่ทุบมันค่อยๆ ออกมาสวยมากเลยครับ
เก่งมากลูก ต่อไปครูจะนำผ้าที่เราทุบเสร็จแล้วนำมาเย็บเป็นหมอนอิง
ครูครับ ผ้าที่เรานำดอกไม้มาทุบแล้วเย็บออกมาเป็นหมอนอิงสวยมากครับ
นักเรียนจ๊ะ หมอนอิงที่เย็บเสร็จแล้ว เราจะนำมาจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียนของเรา ราคาใบละ 100 บาท
เย้เย้ครูครับหมอนอิงของเราสวยมากเลยครับ